มันมีแบบลิปสติก
ทาลิปแอบทาลิป
อ่า
เป็นลาย
ยังมีอยู่นะทุกคนถุงละร้อยห้าสิบเกล็ดแก้วตัวใหญ่มาก
เป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
พ่อแม่
เอ่อถุงละเจ็ดสิบ
เวียนนี้น้องปัดดำดีจ้า สวัสดีจ้า มาเจอกันที่ตลาดปลาจตุจักรอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธเหมือนเดิมนะคะ ใครจะมาเดินร้านเร่แบบนี้นะคะ มีทุกวันพุธ เข้ามาได้เลยตั้งแต่ประมาณเจ็ดโมงนะคะจนถึงช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่แล้วแต่มาลุ้นเอาละกันว่าถ้ามาเย็นๆ จะมีร้านค้าเหลืออยู่เยอะไหมนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราพาเดินไปดูก่อนละกัน ร้านแรกเลยเราอยากพามาดู อันนี้ได้จังหวะอยู่นะ ได้จังหวะไปดูปลาทองอยู่ ตัวเล็กๆเราไม่ดู เรามาดูตัวใหญ่ เรามาดูตัวใหญ่กันดีกว่า แวะดูแวะดู ผ่านมาหลายอาทิตย์แล้ว คือเราอะมาเจอคนเยอะตลอดเลย อันนี้ฟาร์มมาจากไหนจ๊ะ
บ้านโป่งค่ะ
บ้านโป่งมีเพจมีร้านอะไรให้คนติดตามไหมจ๊ะ
มีค่ะ เพจพึ่งหลวงฟาร์มค่ะ
เพจอะไรนะ
เพจพึ่งหลวงฟาร์ม
พึ่งหลวงฟาร์มภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะของเราอันนี้คือนอกจากมีพวกปลาทองหลักๆ มีสายพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
มีปลาทองแล้วก็มีปลาสิงห์สิงห์ดำ สิงห์ห้าสีค่ะ แล้วก็
สิงห้าสี
มีแต่วันนี้สิงห์ห้าสีหมดแล้วเหลือแต่สิงห์ดำค่ะ
อันนี้มีปลาหลายไซส์เลยตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่ จริงๆเราแอบมาดูแบบบ่อยๆมากเพราะปลาเขาสวยอะปลาเขาแบบสีมันน่ารักอะเนี่ยอย่างเงี้ยตัวตัวใหญ่ก็สูงเท่าไหร่ตัวเนี่ย
อันนี้คู่ละสามร้อยค่ะ
คู่ละสามร้อยเท่านั้นก็เป็นพวกฮอลันดาใช่ไหม
ใช่ค่ะฮอลันดาหางสั้นค่ะ มีพวกเป็นก๊อตจิสั้นๆ ไซส์สามนิ้วสี่นิ้วค่ะ
อันนี้คือไซส์หลักๆที่เราจะคัดมาใช่ไหมคะ เป็นแบบสามนิ้วสี่นิ้วอะไรไป
ใช่ค่ะ สามนิ้วสี่นิ้ว
เนาะ
แล้วแต่บางไซส์บางทีก็ไซส์ใหญ่หน่อยบางทีก็สักไซส์ย่อมหน่อยค่ะ
คุณตัวนี้มีลิปสติกด้วย
แพนด้า สามสี
เห็นไหมปากมันมีแบบลิปสติก
ทาลิปแอบทาลิป
อ่า
เป็นลาย
ปากจื่อข้างบนนิดนึง
แอบแต้มแอบแต้ม
นี่เห็นไหมปลาเขาน่ารักแล้วราคาตัวแบบไม่แรงมากด้วยนะ ฝากร้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง สอง ห้า ค่ะ
มีส่งไหมบริการส่งแบบนี้
นี่ค่ะ ส่งทุกวันพุธเลยค่ะ ที่ตลาดนัดเจเจนะคะ
ก็คือเราสามารถถ้าเราแบบไม่ได้มาหน้าหน้าร้าน เราก็ออเดอร์จากแบบขอดูรูปอะไรอย่างนี้ได้
ได้ค่ะ ออเดอร์สั่งได้แล้วก็โทรมาสอบถามได้ทักไลน์มาได้ค่ะ
เราก็มาส่งให้ทุกวันพุธเนี่ยแหละ
ใช่ อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งทุกวันพุธจากพึ่งหลวงฟาร์ม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ กุ้งแคระ ยังมีอยู่นะทุกคนถุงละร้อยห้าสิบ เป็นแบบ yellow line ขอดูก่อน เลสซูชิตัวเล็ก หน่อย เนาะจากลัคกี้ไทยฟิชฟาร์มนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ มีตันโจไซส์น้อยด้วยอ่ะ สี่สิบตัวสามร้อย เป็นตันโจตัวเล็ก ไซส์แบบ
แต่ไม่ก้อยนะ
เออหัวแม่มือ นิ้วก้อย เกล็ดแก้วแปดตัวสองร้อยห้าสิบ มีลูกโป่งด้วยข้างในห้าตัวสามร้อย นู่น แผงลุง แผงลุง อุ้ย นี่ ถุงละยี่สิบ สามถุง ห้าสิบ ให้ดู ให้ดูปลาเขา นี่ ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบ ไปจ้ะ เท่าไหร่อ่ะ ผู้เมียถุงนี้หกร้อย กี่คู่ น่าจะเกินหกคู่หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นับไม่ถ้วนอ่ะ น้องว่ายอ่ะ น้องว่ายไปว่ายมาแล้วพวกปลาเทวดาอยู่ตรงนี้ มีกุ้งแคระ หางนกยูง ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ อันนี้ ซันโจ ช่วงนี้ตันโจ เออ แต่ว่า ตันโจเขามาไม่ค่อยเยอะเนาะ เออ เหลือแบบตัว
ก็มีครับปลาคราฟก็มีครับ ดูได้ครับที่ไหนก็เยอะฝั่งนู้นปลาเกรดนะ
ฝั่งนู้นปลาเกตอยู่ฝั่งนู้นปลาเกต
ดูปลาเกรดดีกว่าครับสุดยอดกว่า
ร้านน้องเบล หน้าร้าน อันนี้ก็หน้าร้านอีกฝั่งหนึ่ง คนเยอะเชียวนะ การจราจรติดขัดนิดนึง เดี๋ยวเราจะดูพวกลูกปลาไปก่อนไหม มา ร้านปลาทองของพี่สังวาน ยังไง ห้าสิบตัว หกตัวสองร้อยตัว <laughs> หูย มาดูอันนี้ เกล็ดแก้วตัวใหญ่มาก หู นี่ เกล็ดแก้วตัวใหญ่ไม่พอ อันนี้มองไกลๆนึกว่าไอ้นี่นะ ปลาหมอสี วุ้นเวอร์มาก
อันนี้ของดีทั้งนั้นเลย
ทำไมวุ้นใหญ่จังอะคะรอบนี้
อันนี้มันเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์เลย
ใช่ปลดออกมาแล้ว
เดี๋ยวหนูขอเข้าไปคุยข้างใน อ๋อ อันนี้คือเขาปลดระวางแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไข่อยู่นะคะ
อุ้ยตัวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ตัวละสามร้อยมีสองร้อยสองร้อยห้าสิบจ้า
น้องปลดระวางแล้ว อันนี้น้องกี่เดือนกี่ขวบอะคะ
ประมาณหนึ่งปีอะค่ะ
หัวใหญ่มากแล้วหัวโตทุกอันเลยอะ นี่
เมื่อเช้าโต้ว่าไปเกือบยี่สิบตัว
หมดแล้วใช่ไหม
เนี่ยค่ะเหลือแค่นี้
เหลือเท่านี้เนาะ
ก็ใหญ่แต่ก็ใหญ่ไม่มากอะค่ะ
หมายถึงหัวใช่ไหม
เพราะว่า ใช่ เพราะมันบ่อดินกับเลี้ยงในตู้ปลามันไม่เหมือนกัน
เลี้ยงยังไงให้หัวมันเวอร์ขนาดนี้อะคะ
นานเลี้ยงนาน
มันต้องค่อยๆแบบสะสม่
ใช
วุ้นที่หัวใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเพราะแม่พันธุ์ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วดูตัวผู้เมียเขาของปลาทองนี่เขาดูกันยังไงอะจ๊ะ
ตัวผู้มันจะมีเม็ดตรงครีบข้างหน้าตรงหูหน้าเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นตัวเมียจะไม่มี
เม็ด
เป็นเม็ดเล็กๆที่ครีบหน้าเนี่ยค่ะ
เราต้องดูใกล้ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องใส่แว่น
ต้องใส่แว่นดู
ถ้าเป็นแม่ค้าต้องใส่แว่น ถ้าสาวๆไม่ต้อง พัน
แม่ค้ายังสาวอยู
พันมองเห็นไหมเม็ดน่ะ
่
อ้าว
ไม่จริงๆที่เราไม่เห็นไม่ใช่อะไรเพราะเราไม่รู้ ว่าตรงไหนว่าตรงไหนคือคือใช่ใช่ไหมี
บางท บางทีมันก็มองไม่เห็นแล้วก็คำคำถ้ามันเป็นสักสักก็เป็นตัวผู้
อ๋อ เวลาเลี้ยงปลาทอง ปกติเขาต้องเลี้ยงแบบแยกผู้เมียอะไรแบบนี้ไหมคะ
ถ้าเป็นผู้เมียรวมกันเวลามันไข่มันก็จะกินหมด
อ่า
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้ามันไข่เราต้องรีบตักออก
ใช่ถ้าเลี้ยงในตู้ต้องรีบตักออก
ไอ้เกล็ดแก้วนี้เหมือนกัน
ใช่
เป็นเป็นพ่อแม่ที่ปลดระวางแล้ว
พ่อแม่
เกล็ดแก้วตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวละสามร้อยจ้า
อายุประมาณหนึ่งปีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ปกติเออปลาทองอะค่ะเขาข้อแบบท้องหนึ่งเขาใช้ระยะเวลานานไหมคะแล้วก็แบบ กี่กี่คอกถึงจะแบบประมาณปลดระวางเขา
แล้วแต่คนจะนั่นนะคะ ถ้ามันเริ่มไข่น้อยก็เปลี่ยนตัวผู้ แต่ตัวเมียถ้าเป็นตัวเมียใหม่ๆมันจะเป็นปลาเหยื่อเยอะ
พี่สังวานฝากเบอร์อีกทีได้ไหมเผื่อใครสนใจปลาแบบนี้
ศูนย์แปดเก้าแปดสามหกสองหกแปดหกค่ะ
โอเคให้พี่สังวานรับสายลูกค้าเข้าแล้วขอบคุณนะคะ อามาโอ้ยวันนี้ตัวตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวรู้วันนั้นเอาไปมัน เป็นเบอร์เก่าต้องเอาไลน์ไปด้วย
เอาเบอร์ผิดเหรอเบอร์ไหนจ๊ะ อาวันก่อนคุณลุงบอกว่าเบอร์ที่เอาไปเบอร์ผิดยังไงจ๊ะคุณลุงขอแก้ข่าวเหรอ
เป็นเบอร์เก่าเป็นเบอร์เก่า ต้อง
อันนี้คุณลุงคุณลุงที่ขายไม้น้ำนะที่เขาเป็นฟาร์มเองจากจังหวัดไหนนะจ๊ะหนูลืม
สระบุรี
จากสระบุรีทำมานานแล้วก็คือว่า ไม้น้ำที่มาหน้าร้านอ่ะเหลือไม่กี่ถุงนะเพราะว่าคนออเดอร์จากบ้านแล้วอันนี้คือเอามาตั้งหน้าร้านเพื่อเอามาส่ง
ใช่ ต้องต้องใช้ไลน์ใช้ไลน์
อ๋อ อ่ะอ่ะ จับจับได้ไหมแสงเข้าไหม
ได้
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
โอเคใครมา อยากดูไม้น้ำพันธุ์ต่างๆนะคะก็ add ไลน์นี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ออเดอร์ได้เลยเดี๋ยวเขามาส่งให้ทุกวันพุธ
ครับ
เนาะรอบส่งก็คือจะทุกวันพุธนะคะสามารถส่งได้
ก็สั่งสั่งประมาณวันวันอาทิตย์ อย่างเงี้ย เราจะเตรียมทัน
เตรียมทันใช่ไหม
ครับผม
โอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะวันนี้หน้าร้านก็หมดอีกแล้วอ่ะตอนนี้เพิ่งประมาณสิบสิบ
ขอบคุณครับ หมดแต่บ้าน
สิบเอ็ดโมง ใช่ไหมของของลุงใช่ไหมคะ
ได้
ขออนุญาตหยิบหยิบหยิบมาให้ดูนิดนึงของของลูกค้าเนี่ยอย่างเงี้ยคุณลุงขายเท่าไหร่
เอ่อถุงละเจ็ดสิบ
ถุงละเจ็ดสิบมันมีกี่ต้นอ่ะ
สิบต้นนะ
สิบต้นใช่ไหมคะ เนี่ย อีกอันนึง
อันนี้ดาวกระจาย
ดาวกระจาย ปกติไม้น้ำแบบนี้เขาเป็นต้นไม้ที่ไม่มีดอก มันมีบ้างไหมคะ
มีครับ
มีอยู่ใช่ไหม
มีหลายสีสีเขียวสีแดง
โอเคขอบคุณนะคะ เอามาดูของร้านป้าพาต่อกันบ้างดีกว่า ตัวบนบน ตัวใหญ่ๆยักษ์ๆกลับมาละ ดูได้แบบสะใจ ตัวอันนั้นเท่าไหร่แปดร้อยห้าสิบ หอยักษ์ อุ้ยอันนี้ไม่มีราคาเขียนอ่ะก๊อตจิอันนี้พันสอง อุ้ยอันนี้น้องปัดดำ ก๊อตจิยักษ์พันสองเหมือนกัน หอยักษ์อันนี้พันห้าอุ้ยน้องหันหลัง หันมาก่อนลูกหันมาฮึบฮึบฮึบอ่า
คุยกับ
เออตัวใหญ่หางยักษ์เนาะ
ไม่เห็นหน้าไปยืนเลย
แล้วก็เอ้ยนี่หันหน้ามาพอดีเลยก๊อตจิดำซ้ายซ้ายตัวดำตัวดำ ตัวดำ ไปละ นี่ไงนี่ไงหันหน้ามาพอดีเลย
อ้าวไทเกอร์
อุ้ยอันนั้นท้องส้มอ่ะท้องส้ม ก๊อตจิอันนั้นพันสอง
ได้ไปสี่บาท รวมสี ตรงนี้โนไทเกอร์
นี่ถ้าดูสิงใช่ไหมต้องดูข้างล่าง นี่ ดูข้างล่าง ทำไมทำไมนะ
อยู่กับพื้นน่ะมันจะสวยกว่าอยู่บนอย่างนั้นไง มันต้องใส่อ่างแล้วก็มองที่หลังมันมันจะสวย
คำถามคือ ทำไมมันไม่มีสิงยักษ์บ้างอะคะทำไมมีแต่ฮอลันดายักษ์
ไอ้พวกมันมี
มีอยู่ใช่ไหม
ใหญ่ๆก็มีนะ
แต่ไม่เห็นเขาเอามาขายเลย ป้าพาไม่เอามาแพง
แพง
ไฟข้างอยู่มีไฟอยู่ข้างบน มันแพงกว่ามันก็เลยต้อง
มีตัวใหญ่ก็มีแต่มันแพงตัวหลายพันก็ไม่มีคนซื้ออะ แต่อันนี้เลี้ยงไปมันก็ยักษ์นะ
มันต้องแล้วแต่คนเลี้ยงเป็นหรือเปล่า
ใช่มันต้องเลี้ยงอันนี้ถ้าทรงยาวๆมันจะยักษ์อันนี้มันคือมันเป็นปลาปลาเด็กๆใหญ่นะพ่อแม่มันใหญ่มาก ตัวโหเกือบเท่าแขนประพัน
จริงเหรอ
ตัวใหญ่จริง
นี่ไงพวกพวกไม่ไม่เคยเลี้ยงไม่มีบ่อดิน ก็จะไม่รู้
ไม่ไม่เขาเลี้ยงบ่อปูนนี่แหละถ้าของโชกุนเขาจะไม่ลงไอ้นี่นะไม่ลงบ่อดินใช่อยู่ในล็อกปูนเลย
เพราะว่ามันควบคุมไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมสภาพอากาศอุณหภูมิ
ใช่ ใช่สภาพอากาศอุณหภูมิอะไรเงี้ยแล้วเราเลี้ยงอาหารมันถ้าอยู่ในบ่อมันจะจะคือมันจะมี ไอ้พวกกบพวกปลาอะไรมารบกวนมันไงแต่ถ้าอยู่ในอ่างเนี่ยไม่มีอะไรรบกวนเขาไง
อ่ะป้าพาฝากเบอร์หน่อยไหมเผื่อใครแบบออเดอร์
ค่ะศูนย์แปดเก้าค่ะแปดสองศูนย์หนึ่งห้าสามเก้าค่ะป้าพาค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้วันนี้มีปลาทองหลายร้านเลยนะ ที่เราพามาดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ หลังวันแรงงานข้างๆเนี่ยก็มีพวก เยอะอะ เยอะเลย อยากรู้อะไรต้องมาดู เพราะว่ามาดูด้วยตัวเองดีกว่านะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปละ บ๊ายบาย